ครับกับผมพันตำรวจโทรวีพันธ์ ปุยตินะครับรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมชุดปฏิบัติการ RTP Cyber Village นะครับวันนี้ได้ออกเยี่ยมชุมชนบ้านหนองสะแกนะครับแล้วก็เยี่ยมสินค้าชุมชนเมื่อกี้ไปบ้านผู้ใหญ่มาก็มีสินค้า ชุมชนนะครับมาฝากขายเยอะแยะไปหมดนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มาเท่าไหร่แต่ตอนเย็นจะมีผู้ลงทุนถามมานะครับวันนี้แล้วก็ข้างบ้านผู้ใหญ่บ้านก็มีสินค้า มีเรียกว่าชากาแฟนะครับอิตาเลียนโซดา ทุกเมนู 25 บาทเท่านั้นไม่ต้องไปกินที่อื่นหรอกนี่ของแท้ถูกด้วยนะครับอร่อย
ถูกมากถูกมากของแท้
ท่านใดเดินทางผ่านเส้นบ้านหนองสะแกนะครับหมู่ 5 ตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ก็เชิญแวะนะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับข้างบ้านผู้ใหญ่บ้าน นะครับผู้ใหญ่นพพรเรานะครับก็ มี สินค้าชุมชนที่ เป็นเมนูที่ว่าเราไม่ต้องไป ร้านกาแฟดังๆหรอกนะครับเนี่ยของแท้เลยสินค้าชุมชนได้สูตรมานะครับ ช่วยมาสนับสนุนสินค้าบ้านเรานะครับราคาถูก25 บาทเท่านั้นเองไม่ไปกิน50 60ครับวันนี้เราก็ได้มาอุดหนุนสินค้าชุมชนบ้านหนองสะแก หมู่ 5 ตำบลเจริญสุขครับก็เป็นนี้เป็นร้านชากาแฟนะครับเครื่องดื่มทุกเมนู 25 บาทเท่านั้น นะครับไม่ต้องไปกินของแพงหรอกกินของบ้านเรานะครับช่วย
รถพ่วงกาแฟสดครับ มีกาแฟสดด้วย
อุดหนุน
รถพ่วงกาแฟสด
ช่วยอุดหนุนสินค้าชุมชนนะครับใครผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็ช่วยนะครับสนับสนุนนะครับขอบคุณ
ย่ำดีกว่าหลอด
จะอร่อยไหม ชิมดูนะครับ โอ้ อร่อยหวานหอมชื่นใจจริงๆครับ เมนูอันนี้น้ำผึ้งนะครับ
น้ำผึ้งมะนาว
มันน้ำมะนาวนะครับ อร่อยมาก กินแล้วดับกระหายดีนะครับเป็นยาบำรุงคอด้วยมะนาว